เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาถึงคำถามท้ายกิจกรรมที่ สามจุดเก้า หน้า เก้าสิบหก ข้อที่ สาม กันแล้วนะครับ โดยคำถามในข้อนี้เนี่ยเขาให้เราทำการสรุปผลการทดลองว่าจากกิจกรรมนี้เนี่ยสรุปได้ว่าอย่างไรครับผม น้องๆคิดว่ามันสรุปได้ว่ายังไงครับ จากกิจกรรมที่น้องๆเนี่ยได้ทำการหลบเหรียญจากเพื่อนที่ปล่อยเหรียญลงมา แล้วน้องก็หลบ แล้วก็ดูว่าน้องๆเนี่ยสามารถหลบเหรียญได้กี่ครั้ง แล้วก็ดูด้วยครับว่าเพื่อนๆเนี่ยหลบเหรียญได้กี่ครั้ง แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันดู แล้วจากนั้นน้องๆอาจจะแอบไปฝึกซุ่มซ้อมมาก็ได้ครับ หลบเหรียญไปไปมาๆทำซ้ำหลายๆครั้งน้องก็มาดูนะครับว่าผลการทดลองเนี่ยเปลี่ยนไปไหมอ๋อแต่ด้านหลังนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ในกิจกรรมนี้ทำการบอกนะครับ ก็คือพี่ <laughs> แค่ลองแนะนำดูเฉยๆว่าถ้าน้องลองไปฝึกซ้อมเนี่ยแล้วลองลองมาปล่อยเหรียญซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยน้องๆจะเห็นว่าความสามารถในการหลบเหรียญของน้องเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าเหมือนเดิม หรือว่าเป็นยังไง หรือว่าลดลง ก็ให้น้องๆเนี่ยลองทำกันดูนะครับผม แล้วก็ลองเขียนสรุปดูก่อนนะครับ จากนั้นก็ลองพอสเอาไว้เขียนสรุป แล้วก็กด resume มาฟังเฉลยของพี่ได้ครับผม ก็ลองพอสกันดูก่อนนะครับ ติ๊กตอก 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 เอาล่ะครับ มาเฉลยกันเลยดีกว่า จากกิจกรรมเนี่ยสรุปได้ว่าอย่างไรครับผม จากกิจกรรมเนี่ยก็สรุปได้ว่า ความสามารถในการหลบเหรียญของแต่ละคน ในการหลบเหรียญของแต่ละคนแตกต่างกันครับ ใช่ไหมครับ น้องๆกับเพื่อนๆเนี่ยก็จะมีผลการทดลองที่แตกต่างกัน บางคนก็หลบได้มาก บางคนก็หลบได้น้อย ขึ้นอยู่กับความเร็วในการตอบสนอง ของอะไรครับผม ความเร็วในการตอบสนอง ของระบบประสาทของแต่ละคนนั่นเองครับ บางคนเนี่ยก็มี reaction หรือว่าความสามารถในการหลบเหรียญ หรือว่าการตอบสนองเนี่ยที่เร็ว บางคนก็มี reaction ที่ช้า แต่ว่าพี่มีข่าวดีครับ ก็คือ น้องๆยังจำรูปร่างของเซลล์ประสาทได้ใช่ไหมครับ เซลล์ประสาทเนี่ยมีลักษณะเป็นรูปดาว มีแขนงสั้นและก็แขนงยาว โดยแขนงสั้นเนี่ยจะถูกเรียกว่าเดนไดรต์หรือก็คือแขนงที่ทำหน้าที่ในการรับสัญญาณจากแขนงยาวของเซลล์ประสาทตัวอื่นๆนั่นเองครับ โดยตัวแขนงยาวนี้ก็จะมีชื่อว่าแอ็กซอนหรือก็คือตัวที่ทำหน้าที่ส่งสัญญาณนั่นเองครับผม โดยแอ็กซอนเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวนะครับ แต่ว่ามีไมอิลินเนี่ยเป็นตัวที่จะมาหุ้มรอบแอ็กซอน แล้วก็ทำหน้าที่ในการช่วยในการส่งสัญญาณนั่นเองครับ โดยไมอิลินเนี่ย ยิ่งน้องๆเนี่ยทำการฝึกซ้อมมากขึ้นเท่าไหร่ หรือว่าทำการทำซ้ำในบางอย่างมากขึ้นเท่าไหร่ เหมือนกับนักกีฬาที่ฝึกซ้อมทุกวัน หรือนักดนตรีที่ฝึกซ้อมทุกวัน หรือว่านักวิชาการที่คิดโจทย์ซ้ำไปซ้ำมาทุกวันเนี่ย ไมอิลินตัวนี้ก็จะยิ่งมีมากยิ่งขึ้นครับ และยิ่งไมอิลินมีมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่ การส่งสัญญาณก็จะยิ่งรวดเร็วมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งการส่งสัญญาณรวดเร็วมากขึ้นเท่าไหร่ น้องๆก็จะยิ่งทำสิ่งเหล่านั้นได้เก่งมากยิ่งขึ้นครับ เหมือนอย่างเช่น การหลบเหรียญเนี่ย ยิ่งกระแสประสาทเร็วได้มากเท่าไหร่ พอน้องๆเนี่ย พอตาของน้องเห็นว่าเหรียญเนี่ยทำการถูกปล่อยออกมา มือของน้องเนี่ยก็จะทำการหลบในทันที เป็นการตอบสนองระหว่างสายตาและมือที่เกิดขึ้นพร้อมกันอย่างรวดเร็วครับผม และยิ่งน้องเนี่ยทำซ้ำบ่อยมากขึ้นเท่าไหร่ ฝึกซ้อมทุกวันทุกวัน หรือฝึกซ้อมมากๆ น้องๆเนี่ยก็จะยิ่งมีการตอบสนองที่ไวยิ่งขึ้น ก็เพราะมีตัวไมอิลินนี่เองครับผมที่คอยช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆเนี่ยมีความฝันที่อยากจะเป็นนักดนตรี หรือว่านักกีฬา หรือว่านักวิชาการ หรือว่าความฝันที่จะเป็นอาชีพอะไรก็ตาม ก็ขอให้น้องๆเนี่ยทำการฝึกซ้อมทุกๆวันนะครับ แล้วน้องๆก็จะทำสิ่งเหล่านั้นได้แข็งได้เก่งขึ้นอย่างแน่นอน แม้ในตอนแรกนั้นน้องๆอาจจะทำไม่ได้เลย แต่ว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ครับ ขอแค่น้องๆเนี่ยฝึกซ้อมทุกวันทุกวันนั่นเองครับผม ร่างกายมนุษย์เนี่ยถูกออกแบบมาให้เราเก่งขึ้นอยู่แล้วครับผม เพราะฉะนั้นแต่ ความสามารถ สามารถ เพิ่มขึ้นได้ จากการฝึกฝนครับ สำหรับข้อนี้พี่ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับว่าจากกิจกรรมเนี่ยสรุปได้ว่าความสามารถในการหลบเหรียญของแต่ละคนนั้นแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับความเร็วในการตอบสนองของระบบประสาทของแต่ละคน แต่ความสามารถนั้นสามารถเพิ่มขึ้นได้จากการฝึกฝนครับ โดยที่ในเซลล์ประสาทเนี่ยมีรูปร่างลักษณะเป็นรูปดาว มีแขนงสั้นแขนงยาว แขนงสั้นเนี่ยทำหน้าที่รับสัญญาณจากแขนงยาว ซึ่งแขนงสั้นเรียกว่าเดนไดรต์และแขนงยาวเรียกว่าแอ็กซอน โดยแอ็กซอนเนี่ยจะมีไมอิลินหุ้มอยู่ทำหน้าที่ในการช่วยในการขนส่งสัญญาณประสาท เพราะฉะนั้นยิ่งเราฝึกฝนมากเท่าไหร่ไมอิลินก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ถ้าน้องมีความฝันอะไรก็ขอแค่ให้ฝึกฝนมันทุกวัน แล้วน้องๆก็จะเก่งขึ้นอย่างแน่นอนครับผม แม้จะไปไม่ถึงดวงดาว แต่ว่าน้องๆก็ไปได้ไกลกว่าที่ที่น้องๆเคยอยู่แน่นอนครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เดี๋ยวนี้นอนอิ่มค่ะ เสาร์อาทิตย์นั่งดูความรู้อยู่ที่บ้าน โห สบายจัง